นายริว โอ้ได้ที่นั่งดีเนาะ เอออย่ากัดสิลูกดูได้นั่งข้างป่าเลย โอ้โหนี่มันที่นั่งแม่ลงมา ลงมาเลยค่ะ ลงมาเลยนะมันที่นั่งแม่นะคะชิลิว ลงมาให้แม่นั่งข้างป่าเลย ลงมาเลยริวริวกิว ชิลิวอย่ากัดมันจะขาดลูก ชิลิว มันจะขาดเดี๋ยวหนูไม่ได้นั่งนะ เข้าใจไหมคะ นั่งอยู่เฉยๆอย่าดื้อโอเคไหม โอเคไหมเร็ว อ่าอยู่เฉยๆสิคะ อย่ากัดสิคะ ถ้าหนูกัดหนูจะได้นั่งแป๊บเดียวนะคะ เอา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 ริว แม่ตีริวได้ไหม แม่ตีริวได้ไหม ตีริวได้ไหมล่ะ อ่า อยู่เฉยๆค่ะ เก่งมากมาก่อนหันมาก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อน อี